สวัสดีค่ะสาวเยอรมันค่ะ
เริ่มเลยจ้ะ สวัสดีค่ะพี่โจพารวยสวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้จะมาให้แนวทางหวยลาวนะคะจะได้รวยๆกันเอา
ค่ะ
คุยจอเข่าแล้วเนาะค่ะเนาะหมู่ว่านนี่ดีใจน้ำ เอฟ ซี พอได้กันอยู่ดอกดีเนาะ
ซีซีเข่าจนได้เนาะ
มันเลข จ้ามันบ่ต้องกลับ
ซีซีไม่ต้องกลับเลยเนาะค่ะห้าเก้าโอ้ยเนาะเลขจับมือเขียนนี่คือบ่มาเหรอจะได้
มันสิมามื้อนี้มันสิมามื้อนี้ล่ะจ้ะนี่เลขหาเก้านี่
แม่นดิ
เจ้าแมนเพิ่นจับมือเขียนเด้มันฝันดีเด้เมื่อคืนนี่
บ่
ฝันดีฝันคนก็สิได้เงินน้ำลายก็ฝันดีปานนี้เนาะฝันว่าเดี๋ยวของไปแจกคนของก็มีแต่เหลี่ยมเหลี่ยมแม่นบ่ล่ะพี่โจ
เดี๋ยวเด้อแป๊บนึงค่ะ
โอ้ยเป็นเหลี่ยมคักจังเลย
ขอขอพูดเรื่องเก่าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเสียสาวเยอรมันเว้าความฝันสู่ เอฟ ซี ฟังเนาะค่ะงวดที่แล้วเนาะค่ะงวดที่แล้วยี่สิบสี่กันยาสองห้าหกแปดเนาะลาวพัฒนาสาวเยอรมันให้สี่สี่เนาะค่ะเลขออกเจ็ดสี่สี่สี่หนึ่งห้าเนาะค่ะสองตัวคือสี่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 ตรงตรงบ่ต้องกลับเลยเนาะค่ะเลขจับมือเขียนศูนย์ห้าเก้านี่ยังบ่มาเนาะค่ะหรือว่าดังไปบ่เพิ่นเลยให้มาออก ซี ซี แทนเนาะค่ะสองตัวก็คือหนึ่งห้าเนาะก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วให้เลขเบิ้ลก็ยังเข้าตรงๆเลขเบิ้ลมีสองคู่หนึ่งซีซีกับศูนย์ศูนย์เนาะกับเก้าเก้าสามคู่ปรากฏว่าตรงเนาะค่ะซีซีตรงเป้าหมายงวดที่แล้วก็ฝันว่าผู้หญิงเนาะค่ะมายกมือให้ห้านิ้วสองครั้งเลขออกห้าสองห้ามาอยู่เนาะค่ะโอ้ยเนาะเนี่ยสองรอบแล้วเส้นนี่แรงดีเนาะค่ะเนาะแรงมากๆเส้นสาวเยอรมันเนาะความฝันกับแม่นเอาบานี้วันที่เล่าวันที่ยี่สิบหกมื้อนี้ฝันดีว่าจังไดเว้าให้ เอฟ ซี ฟังแน่เนาะจ้ะ
ค่ะหนูฝันว่าหนูได้ขนของขึ้นเต็มรถมีแต่ของเหลี่ยมๆงามๆเหลี่ยมคือจังเพชรจังพลอยนี่แต่มันเป็นเครื่องประดับบัดนี้นี่หนูสิเอามันหลายหลายหนูว่าจะไปแจกแอฟริกาทั้งเสื้อผ้าหมูหันมีแต่โตงามๆเอาไปแจกแอฟริกาก่อนหนูว่าเห็นในฝันนะกะทิคนเฮามันสิมีจิตใจที่เลี้ยตนคนมั่งก็เลยเอาไปเลี้ยตนแอฟริกาเนาะโอ้ยเสื้อผ้างามๆไปแจกแอฟริกาก่อนเด้อหนูว่าของเต็มรถจนว่ามีหม่องใส่นี่แต่ของงามๆบัดที่นี่เดี๋ยวลูกพักดูอันนึงหนูเอาใส่ว่าได้รถมันเต็มเรียบจะไปฝากไว้ข้างบ้านลูกภาพมาดอนหน้าเหลี่ยมเหลี่ยมคือจังเพชรนี่ เพิ่นก็บ่ให้ฝากรูปภาพมาดอนน่าเพิ่นว่าบ่มีหม่องเก็บเพิ่นว่าเอ้าบ่ให้ฝากเฮ็ดจังได๋เนาะรถก็เต็มก็เลยตื่นพอดีค่ะได้ไปแจกของคนนี่หนูคิดว่าเลขสิเข้าสิได้ตำหลักเนี่ยนะพี่
จ้ะ
ฝันแบบนี้หนูคิดว่าเป็นจังซั่นนิมิตที่ดีน่ะนะมีแต่ของงามๆแล้วเต็มรถมันก็สิได้เงินหลายตัวได้คนสิได้เงินนำหลายน่ะนะ
จ้ะ
บางทุกเที่ยวอาจสิบ่ทุกเที่ยวมันบ่ได้ฝันแต่คนก็ยังได้นิดๆหน่อยๆกันอยู่แต่เที่ยวนี้หนูคิดว่าคนสิได้นำหลายเพราะมันฝันดีโอ้ของเต็มรถจนบ่มีหม่องใส่
กันสั้นกะมะ
นั่นล่ะมันก็ตื่น
เออ
เขาเขาบ่ให้ฝาก
ฝันแบบนี้มาดอนน่านี่เพิ่นสิไปถามอายุลูกบ่ฮะ
ลูก มาจนหน้าแล้ววันรุ่นใดรุ่นอันว่ามันสิรุ่นเบิดธงชัยนั่นบ่เว้าดังๆพอๆกันเนาะ
มาดอนน่าจักอายุเท่าใดก็บ่รู้เนาะเป็นกรอบรูปสี่เหลี่ยมแม่นบ่มาดอนน่า
หกสิบกว่านี่ละมา แล้ว โอ้ยกรอบรูปสี่เหลี่ยมมันเป็นเหลี่ยมคือเพชรนี่รูปสี่เหลี่ยมใหญ่ๆที่เขาไปตั้งโชว์ยำยำเขามีคอนเสิร์ตน่ะนะพี่ที่เขาเฮ็ด้เหลี่ยมๆน่ะนะงามคือหยังนี่เหลี่ยมแสงไฟคือเพชรเหลี่ยมมับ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 อยู่นึกว่าป๊าดภาพอันนี้งามปะเสียไปใส่รถบ่มีใส่มันก่อนรถมันเต็มของที่เต็มอยู่ในรถแล้วมันว่าล่ะนัวคนไปเต็มรถเลยนั่นล่ะหนูก็เลยว่าเลขมันสิเข้าแล้วคนที่ได้น้ำหลายก็ฝันดีจังซี่แม่นบ่ล่ะ
โอ อืม จ้ะเอ้าตัวแรก
มาจนหน้าแล้วสูงรุ่นเดียวกับคุณเบิร์ดธงชัยล่ะหนูคิดว่าอ้าวเริ่มเลยค่ะ
จ้ะจัก
ศูนย์ห้าเก้าค่ะเอาอีกเอาอีกศูนย์ห้าเก้าค่ะ
สามตัว ศูนย์ห้าเก้ามาอีกแล้วค่ะ
ค่ะสามตัวมีสามหางค่ะมันสิออกมานี่ละ
<laughs>
มันหันมันดังหลายออกเขาลอกให้มันออกทีมีสามหางแล้วก็ห้าสองหนึ่งค่ะ
มาค่ะ ห้าสองหนึ่งค่ะ
หกหนึ่งเจ็ดค่ะ
หกหนึ่งเจ็ดค่ะ
แล้วก็สองตัวมีสิบหางเก้าห้า
จ้ะ
เก้าศูนย์
จ้ะ
เก้าเก้า
มาค่ะ
หนึ่งสี่สอง
ฮะ
สี่หนึ่งสี่สองค่ะ
สี่สองบ่
สี่หนึ่ง
อ๋อ
สี่หนึ่งแล้วก็สี่สอง
สี่หนึ่งสี่สองเนาะจ้ะเพราะว่า
แล้วก็
เสียงบ่ชัดอะ
เสียงก็ชัดดีจ้ะ
มันเป็นบางช่วง
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์จ้ะ
ค่ะหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดค่ะ
ห้าสี่เจ็ดสามสองหนึ่งค่ะครบแล้วค่ะ
ห้าสี่เจ็ดสามสองหนึ่งค่ะ
ค่ะครบแล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วเน้นเน้นศูนย์ห้าเก้าหกหนึ่งเจ็ดค่ะ
ศูนย์เน้นที่ศูนย์ห้าเก้าเนาะค่ะ แล้วก็หกหนึ่งเจ็ดค่ะ
ติดเก้าก็เน้นไปเบิดเลยค่ะเก้าห้าเก้าเก้าศูนย์เก้าค่ะ
เก้าห้าค่ะ ศูนย์เก้าค่ะ
เก้าเก้าค่ะ
เก้าเก้าค่ะ
แล้วก็สี่สี่สองค่ะ
สี่สองค่ะ
ห้าสี่เจ็ดสามค่ะเน้นซ้ำนี่ค่ะ
ห้าสี่เจ็ดสามค่ะ จ้ะ
โอ้หนึ่งเจ็ดอีกตัวหนึ่งหนึ่งเจ็ดอีกตัวที่มันสิมานำหนึ่งเจ็ดอีกตัวหนึ่งค่ะ
ค่ะ อ่ะ เหลืออยู่
อ้าวครบถ้วน
<laughs> เหลืออยู่สามตัวบ่เน้น <laughs> เน้นเจ็ดชุด
ได้ไปเพิ่นเจ็ดหางค่ะ
<laughs> ค่ะ อ่ะ อันนี้มา
หนึ่ง
ฝันจังซี่เนี่ยทะเบียนรถอีหยังขนของขึ้นรถนี่
โอ้ทะเบียนรถเก้าหกสามค่ะ
ทะเบียนรถเก้าหกสามนะคะความฝันเนาะ
ถ้าบ่เอาดอกมันนั่นมันเข่าแล้วนะพี่โจหนูเสียงเลขแล้วมันฝันดีแสดงว่าเลขที่เฮาไปเสียงมันเข่าน่ะนะพี่โจ
เอาก็ขออนุญาตเขียนให้เพิ่นนำแหน่
หนูคิดว่า
เพราะว่ารถน่ะได้ขับ
หนูคิดว่าคนสิ
รถได้ขับออกไปหรือยังรถ
รถหนูคิดว่าได้ขับแล้ว
เก้า
ตื่นนะไปเพราะว่าเสียวของใส่รถแล้วมันใส่บ่ได้ตื่นพอดีลูกมันราคาที่ใส่รถบ่ได้ลูกมันงามแผ่นใหญ่ๆนั่นแหละ
เก้าหกสาม จ้ะ อ่ะ รูป ก็
เต็มจนใส่บ่ได้อะพี่คิดว่าจ้าพี่จนใส่บ่ได้สิไปฝากไว้ข้างบ้านเพิ่นก็บ่ให้ฝากเพิ่นว่าฉันก็บ่มีหม้องเก็บคือกันเพิ่นว่า
ทะเบียนรถ มาดอนน่าจ้าอายุเท่าไหร่ก็บ่รู้แต่ว่าเป็นรูปกรอบรูปสี่เหลี่ยมบักใหญ่เนาะดารานักร้องนักแสดงนะมาดอนน่าของเอ่ออยู่ของฮอลลีวูดเนาะเป็นดาราอืม
ก็เลยซื้อ ค่ะ นิวยอร์กนั่นล่ะมาดอนน่าคนอเมริกันนิวยอร์กนิวยอร์กนั่นล่ะ
จ้ะเอา
ได้แล้วเพราะว่าเลขมันเข้านั่นนะพี่
จ้ะ
เพราะว่า
แต่ว่า
เขาเสียงเลขมันดีได้ของได้ของนี่มันสิเลขเข้าเขาว่าเนาะหนูก็เว้าตามเขาเว้าหนูก็บ่ฮู้ดอก
แต่ แต่ว่าเขียนให้เพิ่นเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะบ่ต้องเอาก็ได้ดอกจ้ะหมายทะเบียนรถเพราะว่าก็
รถหนูมันงามมันล่ะเก้าหกสามมันก็งามอยู่แม่นบ่ล่ะ
บัดนี้อ่าทะเบียนรถมีสามตัวหนึ่งบ่จ้ะ
แต่ว่า มันมีสามตัว
อ๋ออ่ะขอทวนตัวเลข
เราปกติ
ขออนุญาตทวนตัวเลขก่อนเนาะ
มันเข้าแล้วล่ะเลขไม่
สาวเยอรมันวันศุกร์ลาวพัฒนายี่สิบหกกันยาสองห้าหกแปดนะคะเลขสามตัวศูนย์ห้าเก้า ห้าสองหนึ่ง หกหนึ่งเจ็ดนะคะจำได้ว่าศูนย์ห้าเก้านี่เป็นเลขเพิ่นจับมือเขียนบ่ทันออกเนาะค่ะงวดที่แล้ว
ค่ะ
กาตัดออกมีเก้าห้า เก้าศูนย์ เก้าเก้า สี่หนึ่ง สี่สอง หนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ด ห้าสี่ เจ็ดสาม สองหนึ่งนะคะเน้นๆก็คือเก้าห้า เก้าศูนย์ หนึ่ง เก้าเก้าแล้วก็สี่สอง หนึ่งเจ็ด ห้าสี่ เจ็ดสามนะจ๊ะเนี่ยอันนี้คือตัวที่สาวเยอรมันเพิ่นเน้นให้เนาะ แล้วก็ฝันความฝันนี่ก็คือว่าฝันได้ของได้เพชรได้พลอยเต็มรถมีแต่ของมีค่าจะเอาไปแจกทั้งเสื้อผ้าขนขึ้นรถเต็มเพื่อที่จะไปแจกประเทศอ่าแอฟริกาเพราะว่าประเทศนั้นเพิ่นยากจนว่าซั่นในความฝันเด้ออ่าทะเบียนรถเก้าหกสามขนขึ้นเต็มรถคันนี้เนาะค่ะแล้วก็รูปถ่ายของมาดอนน่าเนาะค่ะอ่าดารานักแสดงแดงนักร้องของฮอลลีวูดเพิ่นภาพเพิ่นสี่เหลี่ยมอันบักใหญ่นี่เอาขึ้นบ่ได้เนาะค่ะขึ้นรถบ่ได้เพราะว่าอ่ามันเต็มรถนะเกิดความหมายอันนี้ก็บ่รู้เนาะภาพสี่เหลี่ยมกรอบใหญ่สี่จะเข้ามามีตรงนี้หรือเปล่านี่ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะมันเป็นความฝันเนาะสาวเยอรมันเนาะ
จ้าแต่ว่าหนูคิดว่าเลขในนี่มันเข้าแล้วมันก็มีคีตั้งหลายคู่เนาะ
จ้ะ
หนูก็ถึงมาฝันดีนะนะพี่คนก็สิได้เงินนำมันก็ฝันดีจังซี่แม่นบ่ล่ะ
จ้ะ
เอาก็ให้พิจารณาญาณเบิ่งเด้อจ้าเพราะว่าหนูก็ฝันจังซี่เนาะหนูถือว่าหนูฝันดีนึกว่าเลขเข้าน่ะนะจ้า
จ้ะ
เฮาบ่ต้องตีเลขไปหลายมันสิหลายตูเพราะฝันดีจังซี่ถือว่าเลขเข้าน่ะนะพี่หนูคิดเนาะ
<laughs> คัน แม่น จ้ะ
ว่ามันฝันดีแล้วหนูก็บ่เคยฝันดีปานนี้ด้วยดีหยังเจ้าของไปเกตแอฟริกา คนไทยเฮาก็มีมันบ่ล่ะมันก็ฝันไปฮอดแอฟริกาพุ่นนั่นล่ะหนูก็เลยว่าคิดว่าคนที่ได้เงินนำหลายเลขจะได้กลุ่มนี้มันเข้าขอให้
คือ
เอฟ ซี โชคดีเด้อค่ะเด้อใช้วิจารณญาณอันเบิ่งเอาว่าตัวใดมันสมควรซื้อแต่ว่าหนูว่าเลขในกลุ่มนี้ล่ะมันเข้าแล้วล่ะที่หนูเน้นให้นี่
จ้ะ
แล้วก็แรงขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีเด้อค่ะเด้อได้เฮดังๆรวยๆปังๆคือเก่าเด้อค่ะเด้อมื้อแลง
ขอบคุณค่ะสาวเยอรมันที่แบ่งปันเนาะค่ะแนวทางอ่าตัวเลขแล้วก็ความฝันเลขอ่าฝันดีเนาะค่ะแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่อง โจพารวยก็ขอให้สาวเยอรมันสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้าเด้อค่ะ
สาธุขอบคุณเช่นกันนะคะพี่โจและ เอฟ ซี ทุกท่านขอให้รวยๆเฮงๆปังๆรวยยกช่องนะคะกดไลค์กดแชร์ให้พี่โจด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะค่ะก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตลอดก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภมีหมานเฮงๆปังๆรวยๆไปกับแนวทางสาวเยอรมันเนาะค่ะซื้อสลากกินแบ่งไทยลอตเตอรี่ไทยไก่ถือรางวัลที่หนึ่งเด้อผู้ใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะคำคงเป็นเล่าก็ขอให้คำได้เฮงๆปังๆรวยๆเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ